กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักของผมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับลบสองร้อยคิวเช่นเดิมนะทุกคนนะวันนี้ผมพามาลุยกันที่เกม ค็อกเทลนั่นเองนะผู้ชมนะด้วยงบ สองพันเก้าร้อย นะครับผมต้องขอย้ำไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆเลยดูทุกคนเล่นตามดื้อสำหรับที่เข้ามาชมช่องของลบสองร้อยคิวใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ไปด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ คือว่าอ่าล่าสุดเนี่ยเราทำไปก็ยังเกลืออยู่นะผู้ชมนะแล้วก็คลิปล่าสุดก็เป็นค็อกเทลนะผู้ชมนะก่อนหน้านั้นก็ วันวันพันกว่าเรื่องนะผู้ชมนะกว่าจะได้กว่าแต่ละคลิปแม่งแบบคือแบบก็เกลือล่าสุดแต่ว่าคลิปนี้ผมตั้งใจคือต้องได้เท่านั้นนะผู้ชมนะเพราะว่าเพื่อจะได้ไปต่อนั่นเองนะผู้ชมนะก็โอเคครับผมย้ำนะจ๊ะว่าจะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะโอเคมา สองพันเก้าร้อย ครับผู้ชมวันนี้ สองพันเก้าร้อย นี่เต็มที่นี่ผมน่าจะได้อยู่นะ เบ็ดยี่ผมว่าน่าจะไหวอยู่นะน่าจะนะคิดไว้นะ แต่ถ้าไม่ไหวก็ไม่เป็นไรครับผู้ชม มาโอเคเริ่มเลยแล้วกันนะผู้ชมนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับผมไป อย่างเช่นบอกไปทุกคลิปแหละคือไม้แรก ไม้แรก ไม้ที่สองไม้ที่สามคือแตกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่แต่ว่าอยู่ที่เวของตัวตารางการจ่ายของมันว่าจะ จ่ายตัวหนักหรือตัวไม่หนักนั่นเองนะผู้ชมนะโอ้โหว่าจะหวังพึ่งสักห้าตัวซะหน่อยได้สี่ตัวเอง สวย สวย สี่ร้อยได้อยู่นะสี่ร้อยยังได้ลุ้นนะครับผู้ชมนะ ไม้แรกสี่ร้อยถือว่าคุ้มนะครับ ถึงตัวจะไม่สวยไม่อะไรมากแต่ผมว่าโอเคอ่ะ โอ้ยว้าวอีกแล้ว โอ้โหเอ สวยคิวโอเคเลย ไปต่อ สองร้อยโอ้ย ถูกยังอ่ะสิบมาแถวแรกสิบ ผมอยากได้สิบนะ โอ้โหสิบมาได้ไปต่อแต่ไม่มาให้ครับหกร้อยสี่สิบเจ็ดนะผู้ชมเหลือหกรอบ ไม่เอาดีลูกจะเกลืออย่างนี้ไม่ได้นะ โอ้ไม้แรกผมว่าไม่น่ารอดครับ <laughs> น่าจะโดนนะ ไป หกร้อยโอ้โหแม่งเอ้ยคือต้องล้างเบ็ดทิ้งไปก่อนครับสิบรอบผู้ชม คือในกรณีนี้ก็คือมันเกลือนั่นเองนะผู้ชมนะเราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ คือผมตั้งใจแล้วว่าคลิปนี้มันต้องได้กำไรครับคือแล้วคือต้องเอาให้ได้ด้วย ของฟรีมาลูก ของฟรีต้องเข้าแล้วช็อตเนี้ย ของฟรีต้องเข้าแล้วมา โอเค สวย ถือว่าคุยกันง่ายนะ คุยกันง่าย สวย สวย คุยกันง่ายครับ คือต้องลุ้นนะให้มันไม้นี้ได้พันอัพนะครับ เพื่อได้ไปต่อนะทุกคนนะ โอ้โห ตัวถูกมาก ถูกจริงครับตัวนี้ อืม เบ็ดยี่นะ เอาจริงๆแล้วมันน่าจะได้เยอะกว่านี้ ถ้ามาตรฐานนะ ขนาดตัวนี้ของฟรีนะทุกคนนะ ไม่ได้ซื้อนะ โอ้โห ได้บาทเดียว สามร้อยเจ็ดสิบสี่ โอ้ สุดจะคุ้ม คุ้มที่สุดแล้วในบรรดาพวกเนี้ย สิบแถวแรกมา โอ้โห สิบไม่มา คือน่าจะออกลูกงอแงแล้วแหละผมทีเนี้ย ไปลองอีกสักไม้ครับผู้ชม เพื่อ มันต้องได้แหละ เพราะว่าคลิปนี้คือตั้งใจสุดๆแล้วนะ คือถ้ากับตอนนี้ผมโดนไป สองพันเอ็ด แล้ว ถ้าไม่ได้ไม้นี้นะครับ ผมจะโดนไปทั้งหมด สองพันเอ็ด นะ คือต้องเอาให้ได้แล้วแหละผู้ชม สองร้อย โอ้ย ตัวถูกจังวะ ไอ้เหี้ย วายเยอะจริงนะครับ เมื่อกี้แต่ว่าตัวถูกมาก สวยดีเค สวย สวย มาดิ สามพันสาม มาดิ มึงมาดิ มาดิ มาดิ มึงมาจี สามพันสาม ก็มาดิ ช็อตเนี้ย มา ผมได้กำไรแล้วนะ เท่ากับว่า สามพัน ใช่ปะ เท่ากับว่า โอ้ย ผมยังคิดไม่ได้ครับตอนนี้ คือมันยังไม่จบไง เหลือเก้ารอบไง คือมันยังไม่จบไง เออ อย่างน้อยคือติดกำไรมาให้ผมก่อนนะผู้ชมนะ คือได้มันจะได้ไปต่อในทำนองที่แบบว่า เออ แค่คลิปนึง สองคลิป สามคลิปติดกูเกลือเงี้ย ถ้าไม่ได้คลิปนี้มันก็ยากที่จะทำต่อนะครับ มา สามพันสามครับ เหลือเก้ารอบเลยนะ เพราะมันได้ทั้งหมดห้าตัวนะ ถ้าผมจำไม่ผิด สวย อื้อหือ เอากูสุด เก้ารอบแทบไม่ได้อะไรเลยนะดีมึงไปได้ไม้นั้นไม้เดียว คุ้มอยู่ เท่ากับว่าผมได้กำไรมาแค่พันกว่า พันสี่นะท่านผู้ชมนะ น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละผมดูแล้ว อาจจะยากแล้ว มี scatter หลงเหลือไหมสักสิบรอบไหม <coughs> อยากได้ทักเท่าตัวสักหกพันได้ไหมถ้าเอาให้ได้ก็ถือว่าคุ้มนะหกพันน่ะ คือได้ไปทำอย่างอื่นต่อเลยอะ คือผมก็ไม่กล้าเสี่ยงอะทุกคน อ้าว scatter มาโอเค กูได้เสี่ยงกูได้เสี่ยง เฮ้ย เอาดี อย่ามางอแงอย่างงี้ดิลูก อย่ามางอแงอย่างงี้ดิลูกมา เออมันต้องอย่างนี้ แหม ห้าพันก็ได้อะห้าพันถือว่าผมได้กำไรสองพันนิดๆถือว่าคุ้มนะเอาจริงแล้ว คือก็มันในแบบในรูปแบบหนึ่งอะทุกคน เหลือหกรอบครับ โอ้โห คือต้องหยุดแล้วแหละเพราะว่าถ้าผมซื้อไปเบ็ดยี่เนี่ยเท่ากับว่าผมแทบจะไม่ได้อะไรเลยนะ เอาผมตีเป็นกลมๆเลยแล้วกันอุ้ย อุ้ย พันสาม เอาดิ พันเก้า ฮะ สามพันสอง กำไรหกพัน ไปถึงหกพันห้าพันห้าพัน โอ้มาไม้สุดท้ายเฉยช็อตเนี้ย โอ้ เฮ้ย ไอ้เหี้ยผีจับยัด แม่งมาไม้สุดท้ายเฉย โอ้โห ไอ้เหี้ยแบบผีจับยัด มันเลยไหลนอกเฉย เท่ากับผมได้มา ห้าพัน เลยนะผู้ชมนะคลิปเนี้ยทำทั้งหมด ห้าพันเอ็ด เลยนะโอ้โหถือว่าคุ้มมากครับผู้ชมนะต้องโอเคครับผมย้ำนะครับว่าคลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆและไอ้หนูทุกคนเล่นตามดื้อสำหรับที่เข้ามาชมช่องของลบสองร้อยคิวใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ไปด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ